นังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
กับท่านพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขณะนี้พระสงฆ์สมณศักดิ์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิระเมธี วัด บรมธาตุ นครชุมเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองโบราณเคียงคู่มาก่อนสถาปนากรุงสุโขทัย ได้เป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบแล้ว เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกำลังเทียบของถวาย เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะได้เชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้ถวายซึ่งในขณะนี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ศรีศาสนกิจโกศล กับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ศรีศาสนกิจโกศล วิมลภาวนาวิกรม อุดมธรรม ปฏิญาณไพศาลวิเทศ สิกขาวราธรมหาคณิสรบวรสังฆรามคามวาสีหรือสมเด็จธงชัยธรรมชโต ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน เป็นที่เรียบร้อยและกำลังเข้าพักอยู่ที่กุฏิรับรองซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิ เวทีด็อกเตอร์วิรัตวิโรจโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดหลวงพระรามหลวงจังหวัดพิจิตรและเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้เข้าไปถวายสักการะและก็ถวายการต้อนรับพร้อมด้วยท่านพระครู วิสุทธิวรากรรักษาการ